กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับสมุนไพรน่ารู้สมุนไพรอภัยภูเบศรค่ะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของอาการไซนัสกันนะคะนั่นก็คือไซนัสอักเสบค่ะไซนัสอักเสบเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อที่เยื่อบุภายในจมูกนะคะแบ่งได้เป็นแบบเฉียบพลันกับแบบเรื้อรังนะคะแบบเฉียบพลันก็คือมีอาการไม่เกินสี่สัปดาห์นะคะแต่ถ้าใครเป็นแบบเรื้อรังก็คือมีอาการเกินสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปนะคะแบบนี้จะเรียกว่าเป็นเรื้อรังนะคะโดยอาการเนี่ยหลักๆเลยที่สามารถสังเกตได้ถ้าใครเป็นไซนัสนะคะลองสังเกตดูก็ได้ว่าเราเป็นหรือเปล่าอันดับแรกเลยก็คือมีอาการคัดจมูกแน่นจมูกเป็นประจำนะคะสองก็คือมีอาการน้ำมูกไหลทั้งน้ำมูกไหลออกมาด้านหน้านะคะหรือน้ำมูกไหลเข้าไปภายในลำคอนะคะรวมถึงมีอาการปวดบริเวณใบหน้านะคะแล้วก็จมูกเนี่ยรับกลิ่นผิดไปค่ะหรือมีอาการได้กลิ่นผิดปกตินะคะใครที่มีภาวะไซนัสอักเสบนะคะเวลาที่ไปตรวจเนี่ยการตรวจก็จะพบว่ามีอาการอุดตันข้างในนะคะเยื่อบุจมูกเนี่ยมีอาการบวมนะคะหรืออาจจะพบในบางรายก็คือมีริดสีดวงจมูกและมีหนองไหลค่ะปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดอาการไซนัสอักเสบนะคะก็คือการเป็นหวัดภูมิแพ้ใครที่เป็นหวัดบ่อยๆหรือเป็นภูมิแพ้เป็นประจำเนี่ยก็มีปัจจัยเสี่ยงมากกว่าคนอื่นนะคะรวมถึงกรดไหลย้อนนะคะมีพฤติกรรมที่กระตุ้นให้เกิดอาการได้ง่ายๆอย่างเช่นการอยู่ในที่เย็นเกินไปอยู่ในห้องแอร์นานๆนะคะอยู่ในอากาศเย็นและแห้งเป็นประจำรวมถึงอากาศที่เปลี่ยนแบบฉับพลันนะคะเหล่านี้ก็ล้วนทำให้กระตุ้นให้เกิดอาการไซนัสได้ค่ะสำหรับใครที่มีอาการอยู่นะคะและอยากจะได้ตัวช่วยดีๆเดี๋ยววันนี้เบนจะพาไปฟังกันค่ะว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างที่สามารถใช้ช่วยบรรเทาอาการไซนัสอักเสบกันได้ค่ะ
การรักษาแผนปัจจุบันนะคะ ก็คือการดูแลเบื้องต้นในคนที่เป็นไซนัสนะคะ จะมีการรักษาคล้ายๆกับไข้หวัด ก็คือรักษาตามอาการ หากมีไข้ก็กินยาลดไข้ มีอาการปวดก็กินยาลดไข้ หรือว่ายาแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการปวด รวมไปถึงพวกกลุ่มยาลดน้ำมูก ยาคัดจมูก แต่หากรับประทานยาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วอาการยังไม่ดีขึ้นก็แนะนำให้ไปพบแพทย์ค่ะ สมุนไพรที่มีข้อมูลงานวิจัยว่าสามารถช่วยในเรื่องของไซนัสอักเสบได้นะคะ ก็จะเป็นตัวฟ้าทะลายโจรค่ะ ฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีฤทธิ์ในการลดจำนวนของไวรัสนะคะ ลดการแบ่งตัวของไวรัส ยังมีฤทธิ์ในการลดอักเสบ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ด้วยค่ะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีอาการของกลุ่มไซนัสที่มีอาการอักเสบอยู่นะคะ ขนาดของฟ้าทะลายโจรที่แนะนำในผู้ที่เป็นโรคไซนัสอักเสบนะคะ ก็จะเป็นขนาดยาเดียวกันกับคนที่เป็นโรคหวัด หรือว่าพวกกลุ่มระบบทางเดินหายใจนะคะ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม กรัมนะคะ ต่อวันนะคะ แบ่งเป็น สี่ เวลาค่ะ หลังอาหารเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนค่ะ หากรับประทานฟ้าทะลายโจรนะคะ แล้วอาการของไซนัสอักเสบไม่ดีขึ้นภายใน สาม วันนะคะ ก็ควรแนะนำว่าให้ไปพบแพทย์ค่ะสำหรับผู้ที่มีต้นฟ้าทะลายโจรอยู่ที่บ้านและอยากนำฟ้าทะลายโจรนะคะ มารับประทานเองนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ด้วยการนำใบฟ้าทะลายโจรนะคะ ล้างให้สะอาดและนำไปตากแห้งนะคะบดเป็นผงละเอียดนะคะ ปั้นเป็นยาลูกกลอนนะคะ จะผสมกับน้ำผึ้งหรือน้ำมะขามเปียกนะคะ หากใครที่สนใจตำรับของยาลูกกลอนฟ้าทะลายโจรนะคะ สามารถติดตามดูได้ในวิดีโอวิธีการทำยาลูกกลอนฟ้าทะลายโจรก่อนหน้านี้ที่เราลงไว้ได้ค่ะ สำหรับข้อควรระวังของการรับประทานฟ้าทะลายโจรนะคะ ฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีฤทธิ์เป็นยาเย็นนะคะ ดังนั้นหลีกเลี่ยงในการรับประทานฟ้าทะลายโจรติดต่อกันเกิน เจ็ด วันนะคะ รวมไปถึงผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดวาฟารินนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังการใช้ยาร่วมกับสมุนไพรตัวนี้ค่ะสำหรับข้อห้ามใช้ของฟ้าทะลายโจรนะคะ ฟ้าทะลายโจรห้ามใช้ในคนที่แพ้กลุ่มพืชฟ้าทะลายโจรนะคะ รวมไปถึงหญิงตั้งครรภ์และก็หญิงที่ให้นมบุตรนะคะ สำหรับสมุนไพรทางเลือกอื่นนะคะ ที่จะช่วยเสริมให้อาการของไซนัสอักเสบดีขึ้นนะคะ ก็จะมีตัวขมิ้นชันนะคะ ที่มีฤทธิ์ในการลดอักเสบนะคะ ตัวมะขามป้อมก็ช่วยได้ค่ะ มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะคะ เพิ่มภูมิคุ้มกัน ตัวปราบชมพูทวีปช่วยลดอาการภูมิแพ้นะคะ รวมไปถึงหญ้าปักกิ่งก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้ค่ะ การดูแลตัวเองนะคะ ในคนที่เป็นโรคไซนัสอักเสบนะคะ ก็มีขั้นตอนการดูแลตัวเองง่ายๆนะคะ เพียงแค่พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆนะคะ เลี่ยงในการสัมผัสอากาศเย็นนะคะ รวมถึงการรับประทานน้ำเย็น แล้วก็หลีกเลี่ยงการรับประทานพวกของผัดมันทอดนะคะ เพราะว่าจะทำให้มีเสมหะมากขึ้นได้ การปฏิบัติตัวเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้อาการของโรคไซนัสอักเสบดีขึ้นได้ค่ะ
ได้ฟังสมุนไพรตัวช่วยกันไปแล้วนะคะ รวมถึงข้อควรระวังและการปรับพฤติกรรมในการป้องกันไม่ให้เกิดอาการไซนัส ใครที่มีปัจจัยเสี่ยงหรือว่ามีอาการอยู่ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ และในคราวหน้านะคะเบนจะพาไปฟังสาระสุขภาพอะไรรอติดตามชมกันได้ค่ะ ทางอภัยภูเบศร YouTube Channel หรือ Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ